ตามหนังสือลาออกที่แจกจ่ายที่เรียนท่านประธานสภาไปแล้วนะ ยี่สิบสามก็หลังวันที่โหวต คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีได้หนึ่งวันถูกไหม ครับก็ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะมันยืนบนไดคนละขั้นก็มองเห็นอะไรไม่เหมือนกันหรอกให้ยืนอยู่บนขั้นเดียวกันก็มองเห็นไม่เหมือนกันฉะนั้นประสบการณ์ชีวิตพวกเราเนี่ยเท่าไหร่สามสิบกว่าๆผ่านโลกอะไรมาบ้าง กับประสบการณ์ชีวิตพี่เจ็ดสิบห้า ผ่านอะไรมาบ้าง เพราะมันจะมองไม่เหมือนกันหรอก ชีวิตผมมันเสียสละมาโดยตลอดทั้งชีวิตนะ มาเลือกตั้งครั้งนี้เราก็ได้รับการเลือกตั้ง นะด้วยคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนมาเสียงเดียวคือมันทำให้ผมเอ๊ะผู้สมัครเราก็ดีๆเยอะแยะนะอย่างสสเป้รู้ใช่ไหม ก็จบปริญญาเอกเงี้ย ผู้สมัครผมใส่เสื้อเขียวนะนะเรียนปริญญาเอกอยู่นะเรียนเนติบัณฑิตไม่ได้รับเลือกมารับมาเลือกเฉพาะไอ้พวกอะไรเมาแล้วขับรถชนนะไปทะเลาะวิวาทตบตีผู้หญิงนะติดคุกมาก่อนบ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือใส่เสื้ออะไรไม่รู้เอานั่งเท้าขึ้น วันนี้ใส่เสื้อคอวย เลือกอย่างนี้มาเหรอใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไม่ ไม่ได้ศรัทธาไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เลยก็คิดว่าในเมื่อ พี่น้องประชาชนไม่ต้องการพรรคเสรีรวมไทยแล้วผมจะไปนั่ง อยู่ในสภาทำหอกอะไรเราไปนั่งรับใช้อะไรรับใช้ไปตั้งสี่ปีเต็มแล้วแล้วผมเป็นคนไม่ติดยึดกับตำแหน่งนะเกิดมา ไม่เคยขอตำแหน่งใครเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติไม่เคยรู้จักท่านนายกสุริยุทธ์จุลานนท์มาก่อนเลยนะครับนะเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อมาเป็นสสแล้วเนี่ยครั้งครั้งที่สองแล้วนะผลการเลือกตั้งออกมาแบบนี้ก็เราก็อยากเสียสละให้เบอร์สองก็ได้ทำงานบ้าง เพราะเราก็ทำมาสี่ปีเต็มแล้วเหนื่อยมาสี่ปีเต็มแล้วผมไม่ใช่ติดยึดเหมือนคนอื่นเนี่ยไม่อยากเอ่ยชื่อ แต่ไปคิดเอาเองโอ้โหเป็นนายกก็สองสมัยนะเป็นประธานสภาก็สองสมัยยิ่งใหญ่ตอนเป็นประธานสภาคนก็ต้องมีห้อง นะส่วนตัวโดยเฉพาะที่ประชุมใครๆก็ต้องเรียกท่านประธานกล่าวท่านประธานเป็นมาขนาดนี้ยังไม่รู้จักพออีกมาลงเลือกอีกไม่ปล่อยให้รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานบ้างแล้วตอนนี้มาได้เสียงเดียวในไม่ใช่เสียงเดียวได้หลายเสียงนะมาอยู่ในสภาก็จ้องแต่ก่อนนั่งอยู่นู่นคนก็เคารพมานั่งจ้องไม่รู้จะมานั่งทำไมเดินไปกินข้าวก็ต๊อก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 ไม่เหมือนตอนเป็นประธานสภาไปห้องน้ำก็ยืนฉี่ด้วยกันอย่างเงี้ยคนก็ไม่ได้ให้เกียรติอะไรแล้วไม่รู้เป็นไปทำไมเป็นจนพรรคแตกใช่ไหมเพราะอะไรเพราะไม่รู้จักเสียสละนะคนเราต้องรู้จักเสียสละนะเพราะฉะนั้นพวกน้องๆเนี่ยอาจจะคิดคนละอย่างกับพี่พี่คิดเสียสละ ถ้าไม่เสียสละพี่ก็เป็นสสไปอีกหนึ่งเดียวก็หนึ่งเดียวเดือนละแสนไปไหนก็บินฟรีมีค่ารักษาพยาบาลเป็นจนหมดสมัยก็ได้บำนาญอีกโอ้โหมันช่างมีความสุขคนอยากเป็นทั้งนั้นแต่ไม่ใช่เสรีพิศุทธ์เมื่อเราเข้ามาแล้วนะเราก็อยากจะให้คนคนของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานบ้างสร้างประสบการณ์บ้างไม่จำเป็นต้องเป็นเราเราคนอื่นก็ทำงานได้ นะเราต้องรู้จักเสียสละบ้านเมืองมือถึงจะอยู่ได้แต่ทำไมเพิ่งจะมาลาออกวันที่ยี่สิบสาม สิงหานี่ล่ะก็มันมีภารกิจก็คือเมื่อเป็นพรรคแปดพรรคที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ต้องช่วยเขาตอนแรกก้าวไกลเป็นคนจัดก็ช่วยเขาอย่างเต็มที่หาเสียงสวให้ได้ชื่อก็ไปส่งให้คุณพิธาเนี่ยเอาเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยไปโทรไปขอบคุณเขาเขาจะได้ลงให้แน่นอนไม่ใช่เขารับปากแล้วก็ไม่ลงนะไปพูดกับท็อปเนี่ยชาติไทยพัฒนาคุยกับประชาธิปัตย์ให้มาร่วมด้วยคนในพรรคก้าวไกลยังคิดไม่เป็นเลยคิดได้เพียงว่าเอ๊ะใครใช้ท่านเสรีไปคุยเนี่ยมันต้องใช้ด้วยเหรอเราเป็นคนไทยเรามีหน้าที่ต้องรักประเทศไทยรักคนไทยรักพระมหากษัตริย์ไหม จะต้องบอกให้รักด้วยเหรองั้นเมื่อเรามีหน้าที่เราก็ต้องช่วยเขา เห็นไหม แค่สสด้วยกันมันยังคนละระดับเลยคุยกันไม่รู้เรื่องอ้าวก็ช่วยเขาไป จนกระทั่งไปไม่ได้อะไปไม่ได้ก็หมายความว่าสสก็ไม่เอาสวก็ไม่เอาร่วมจัดรัฐบาลเมื่อไหร่เอาก้าวไกลไปร่วมด้วยแล้วกูไม่ลงให้หรอก มันก็ไปไม่ได้แล้วก้าวไกลเมื่อไปไม่ได้ก็ต้องต้องให้เพื่อไทยเขาจัดนะแล้วเพื่อไทยก็จัดถ้าผมเป็นก้าวไกลนะผมต้องสนับสนุนเพื่อไทย ก็คราวที่แล้วก็ลงให้หมดละร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง มาคราวนี้เพื่อนจัดไม่ลงให้เขาลงแล้วเป็นไง ลงแล้วมันก็จะจัดง่าย ถ้าก้าวไกลบอกร้อยห้าสิบเอ็ดยกให้เพื่อไทยเพื่อไทยต้องไปหาไอ้สองลุงทำไมอ่ะก็เอาแค่ภูมิใจไทยพรรคเดียวจบเลยไม่ต้องพึ่งสวไม่ได้เสียงเดียวก็เนี่ยเอาแต่ชนะค้าคานเอาแต่เล่นการเมืองไม่สนใจนะประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเลยถ้าวันนั้นก้าวไกลบอกร้อยห้าสิบเอ็ดให้เพื่อไทยจบไปตั้งนานแล้วเพื่อไทยก็เป็นนายกเศรษฐาก็เป็นนายกไม่ต้องพึ่งสวเมื่อก้าวไกลไปไม่ได้เพื่อไทยจัด แล้วเสรีจะนั่งอยู่เฉยเหรอมันก็ต้องช่วยเขาจัดใช่ไหมฮะอะไรที่ช่วยเขาได้ก็ช่วยเขาผมกับคุณทักษิณเนี่ยรู้จักกันมา ห้าสิบห้าปีแล้วรู้จักก่อนไอ้อุ๋งอิงเกิดอีกปีสองพันห้าร้อยสิบผมเป็นนักเรียนร้อยตำรวจคุณทักษิณเข้ามาเป็นนักเรียนร้อยตำรวจชั้นปีที่หนึ่งปีหนึ่งสองห่างกันสองรุ่นผมก่อนนะผมแก่กับทักษิณนะผมรุ่นพี่ผมรุ่นยี่สิบสี่ท่านนายกทักษิณรุ่นยี่สิบหกผมเป็นนักเรียนปกครองปกครองคุณทักษิณเนี่ยสั่งคุณทักษิณเช็ดโลงวิ่งเว่งนู่นนี่ลงโทษมาเยอะแยะแล้วแล้วทำงานก็รู้จักกันจนกระทั่งแยกย้ายกันไป ผมเป็นตำรวจคุณทักษิณก็ไปเป็นนักธุรกิจก็ไปคนละทาง คุณทักษิณเป็นนักธุรกิจก็ประสบความสำเร็จมีเงินทองทรัพย์สิน มากมายมหาศาลไอ้ผมเป็นข้าราชการ ผมก็ประสบความสำเร็จ จะมาเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ ว่าต้องช่วยเพื่อไทยแล้วผมกับคุณทักษิณก็รู้จักกันมาตั้งห้าสิบห้าปีแล้วจะมาทิ้งเขาเหรอนี่ช่วยเขาก็ถูกก้าวไกลบีบไงไม่ร่วมด้วยเมื่อร่วมด้วยมันต้องไปไหนไปสองลุงนี่ <laughs> ใช่ไหม เราก็พยายามช่วยให้เพราะอะไรคุณชลน่านหัวหน้าพรรคประเสริฐเลขาพรรคภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคก็เด็กรุ่นหลังผมทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นจะมามีประสบการณ์อะไรเท่าผมผมก็ชี้แนะให้ช่วยให้สนับสนุนให้เปิดทางให้เพื่อจะได้ไปได้สะดวกใช่ไหมตอนตอนเลือกตั้ง เพื่อไทยก็บอกไม่เอาสองลุงถ้าเอา ผมจะลาออกเนี่ยเห็นไหมแต่อย่างเสรีพิศุทธ์ไม่เคยพูดอย่างนี้แม้แต่คำเดียวนะเสรีพิศุทธ์ไม่เอาประยุทธ์คนปฏิวัติคนปฏิวัติมีคุณประยุทธ์คนเดียวคุณประวิตรก็ไม่ได้ปฏิวัติมา ใครจะถามร่วมประวิตรได้ไหมผมบอกร่วมได้เพราะไม่ได้ยึดอำนาจมาแต่ประยุทธ์ผมไม่เอาเด็ดขาดคนก็ไม่ค่อยพอใจผมเพราะอะไรมันตามผมไม่ทันผลที่สุด เพื่อไทย รวมเสียงไม่ได้แล้ว เพราะก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงไม่ลงด้วย ก็ต้องไปพึ่งสองลุงอ่ะ เราก็ต้องเปิดทางให้ เพื่อไทยจะได้ไปได้สะดวกหน่อยสามก๊กนะแม่ทัพตายแล้วก็เขาเอาไพร่พลมาใช้ทั้งนั้นนะแม่ทัพประยุทธ์ตายไปแล้วนี่ออกจากพรรคไปแล้ว ถึงแม้จะมีชื่ออยู่ นะเป็นปฏิริษีพรรครวมไทยสร้างชาติก็ลาออกไปแล้ว นะส่วนตัวประวิตรยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แต่ได้สี่สิบ ก็ถือว่าตายแล้วเนี่ยก็ไปเอาแม่ทัพ เฮ้ยไปเอาไพร่พลมาใช้ดิ ไปเอาพรรครวมไทยสร้างชาติมาไปเอาทัก พลังประชารัฐมาคนมันก็ด่าผมอีกอ่ะเอ๊ะมันคิดไม่เป็นแบบผม แล้วมันไปด่าผมได้ไง ผลที่สุดก็ เพื่อไทยก็รวมรวมนู่นรวมนี่ต่างๆก็รวมจนกระทั่ง นะวันโหวตนายกคุณเศรษฐาก็ นะได้รับเสียงการสนับสนุนจนโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ใช่ไหมเมื่อวันที่ยี่สิบสอง ผมก็ถือว่าภารกิจผมในการสนับสนุนก้าวไกลก็เสร็จแล้วนะพอพอทำได้แค่นั้น สนับสนุนเพื่อไทย นะก็เสร็จแล้วนะ ผมก็จบแล้ว ผมมีหน้าที่สนับสนุนแล้วผมต้องมีหน้าที่อะไรโหวตด้วยไม่ใช่ว่าไม่โหวตเหมือนใครบางคนคุณไม่ยอมมาโหวตอะไรเงี้ยนะ เมื่อผมสนับสนุนผมก็ต้องทำให้บรรลุผลคือว่าให้โหวตเสร็จสิ้นก่อน พอโหวตเสร็จสิ้นยี่สิบสอง ยี่สิบสามผมก็ลาออกเพื่อ ให้คนในพรรคผมมาทำหน้าที่แทนผมจะได้ไปทำภารกิจอื่นก็คือมาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคได้เต็มที่สร้างพรรคใหม่พวกน้องๆก็ต้องเข้าใจว่าผู้นำเนี่ยนะ เขาจัดไว้ห้าระดับด้วยกัน ระดับต่ำสุดคือระดับที่ห้าเนี่ย จะต้องเป็นผู้นำที่ทำงานประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงผมมาทำงานประสบความมีชื่อเสียงตั้งแต่ผมอยู่นาแกนู้นแล้วสมัยผมอายุยี่สิบกว่าพวกนี้อยู่ในสภาพวกนี้มันยังไม่ยังไม่ได้เกิดเลย นะ นะครับผมประสบความสำเร็จตั้งแต่นั้นแล้ว และหันกลับไปเทียบกับคนที่จะเป็นรัฐมนตรีกันเนี่ยเหรอแย่งกันเหมือนหมาแย่งชามข้าวเคยเห็นหมาสุนัขแย่งชามข้าวกันไหมนี่หมาเนี่ยเวลามีชามข้าวชามเดียวมันแย่งกันที่หายไปปวงหมดตอนนี้รัฐมนตรีก็แย่งกัน นะผมก็สงสัยว่าพวกนี้ พอไปนั่งเป็นเจ้ากระทรวงแล้วมันไม่อายข้าราชการประจำเลยแต่เออมาเจอเจ้านายโอ้โหแย่งกันผลประโยชน์กันน่าดูอะไรเงี้ยนะ มันเคารพได้เหรอ เพราะฉะนั้นพวกที่จะมาเป็นรัฐมนตรีทั้งหลายมันก็ไม่ได้เป็นผู้นำระดับห้านะต่ำกว่าห้าอีกจะเป็นผู้นำระดับหกเจ็ดแปดเก้าสิบหรือเปล่าไม่รู้ เพราะผู้นำระดับห้าเนี่ยนะ มันต้องมีชื่อเสียงมีชื่อเสียงแล้วต้องซื่อสัตย์สุจริตด้วย แต่เราไปดูนักการเมืองไทยมีซื่อสัตย์สุจริตบ้างไหมเนี่ย ซื้อเสียงเข้ามาแล้วก็มาทุจริตเพื่อไปซื้อเสียงต่อวนก็อยู่อย่างเงี้ย ผู้นำระดับสูงก็มีอีก ขั้นหนึ่ง ก็คือผู้นำที่ประสบความสำเร็จและมีประสบการณ์ด้วยพอมีประสบการณ์เนี่ยมันมองอะไรทะลุเนี่ยเหมือนผมเนี่ยมองอะไรทะลุหมดอะนะผมถึงชี้ก้าวไกลได้ชี้เพื่อไทยได้มันมีทะลุมันถึงจะพาองค์กรไปประสบความสำเร็จได้ระดับสามผู้นำที่มีคุณธรรม ดูแลลูกน้องเพื่อให้องค์กรเจริญเติบโตไปได้ ผู้นำระดับที่สี่ผู้นำที่รู้จักสร้างคนจะเป็นผู้นำเราต้องรู้จักนะการทำคนนะให้เป็นคนที่ดีมีความรู้ความสามารถคนเป็นรัฐมนตรีก็ต้องสร้างคนในกระทรวงนั้นนะครับคนเป็นนายกต้องสร้างคนในชาตินะให้เป็นคนดีมีความรู้สามารถพึ่งพาตนเองได้ประเทศมันถึงจะไปได้ผู้นำที่ดีที่สุด สูงที่สุดก็คือผู้นำที่มีจิตใจเสียสละนะไม่หวังอะไรทั้งสิ้นเป็นอะไรก็ได้นะไม่เป็นก็ได้
เหมือนท่านวันนี้ใช่ไหมคะที่ลาออกแล้วก็ให้
นะ เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าผมมาถึงขั้นนี้แล้วไอ้พวกนั้นมันยังอยู่ในตมอยู่คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ออกมาสร้างคนของผมดีกว่าสร้างพรรคของผมดีกว่านะก็ ปล่อยให้เขาทำกันไปผมไม่เคยมีสัญญานะ ไม่เคยมีสัญญากับเพื่อไทยนะ นะว่าเอ้ยพอช่วยเพื่อไทยแล้วจะมีตำแหน่งอะไรนะไม่เคยแต่ว่าก้าวไกลอีกที่ตอนผมช่วยเขาก็ยังมาเสนอตำแหน่งให้นะแล้วแล้วคนยังมาบอกผมขับไล่ก้าวไกลไม่ อคติกับก้าวไกลอย่างนู้นอย่างนี้นะไม่ใช่หรอก เขายังดีกับผมมากกว่าเพื่อไทยดีกับผมอีกนะใช่ไหมแต่ว่า มันก็เป็นอย่างเงี้ยเขาต้องยอมรับว่าเขาไปไม่ได้ นะแต่เขาเล่นการเมืองอ่ะกูไปไม่ได้กูก็ไม่ให้มึงไปด้วย แต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยกูไปไม่ได้กูก็ต้องให้คนนั้นไป ใช่ไหม
แต่ท่านไม่ได้รู้สึกผิดหวังกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับในการตั้ง
ที่ไม่ได้ให้ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรเลย
ไม่ได้ผิดหวังหรอกแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าคุณตั้งใครก็ไม่รู้นะติดคุกมามั่งอดีตนักโทษมั่งไอ้นู่นไอ้นี่นะ ไม่มีความรู้มั่งอะไรมันอะไรตั้งมาไม่มีประสบการณ์มั่งหน้าตาบ้องแบ้วเดินมาอย่างเงี้ยนะ นะหรือเมื่อแต่ตั้งคนไอ้เพิ่มพูนลูกน้องผมไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาอย่างเงี้ยโอ้ยกู จะบ้าตาย
มันดูไม่คนละทางกันเลยใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่ดูคนละทางเราก็เราก็ดูก็รู้ก็คนอื่นนั้นมีตั้งเยอะ
ได้ทักท้วงเรื่องตำแหน่งไปบ้างไหมครับ
ผมจะไปทักท้วงเขาได้ไงเรา
แต่ไม่ได้คุยกับเพื่อไทยใช่ไหมคะว่าจะมีอะไรให้ช่วยท่านท่านช่วยในครม
ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยคือเราเราทำหน้าที่ของเราเสร็จก็เสร็จแล้วไงทุกวันนี้ก็ไม่เคยคุยกับใคร
แต่ว่า แต่ว่าท่านมองว่าหน้าตาครมนี่ไม่เหมาะสมเลยใช่ไหมคะหลายท่าน
คุณก็ไปดูสิพระชรวาทก็เคยถูกออกจากราชการมานะประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงแล้วก็ คุณสมบัติครบไม่ครบยังไม่รู้เลยนะนะครับก็มั่วๆกับว่าคบกัน
พรรคเนี่ยบอกว่าคุณสมบัติไม่ไม่ขาด
คืออย่างนี้ของคุณพัชรวาทเนี่ยนะคือผมเป็นผมเป็นผบตรก่อนผมประสบการณ์ผมเยอะจำได้เปล่าปีห้าหนึ่งอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มีม็อบหน้าบ้านป่าผมจัดการเรียบร้อยประยุทธ์ยังนั่งแง้ว ยังไม่รู้เรื่องเลยผมเป็นผบตรประยุทธ์เป็นแม่ทัพหนึ่งเป็นพลโทวันนั้นก็ไปด้วยกันนะทำอะไรไม่ได้หรอกเสรีต้องไปจัดการหมดติดคุกหมดนะพอพัชรวาทเป็นผบตรม็อบก็มีปราบม็อบคนตายเจ็บกันจมเลยฝีมือมันคนละระดับกันพอคนตายคนเจ็บก็เลยถูกดำเนินคดีไงนะปปชก็ได้ชี้มูลประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงที่ทำงานและเป็นเหตุให้คนตายอ่ะแต่เนื่องจากเป็นผบตรเคยทำคุณความดีก็เลยยกโทษเป็นปลดให้แล้วก็มาร้องกันไปร้องกันมาประยุทธ์ก็มาออกคำสั่งยกโทษให้ยกโทษแล้วแล้วแล้วความผิดมันยังอยู่ไหมเอาอย่างนี้เอาชัดๆง่ายๆเอาเห็นเห็นนายกทักษิณเนี่ยถูกศาลจำคุก สามคดีสิบปีตอนนี้มามอบตัวแล้วกำลังขอพระราชทานอภัยโทษอยู่ ถ้าได้พระราชทานอภัยโทษถือว่าเคยต้องคำพิพากษาไหมก็เคยไอ้นี่ก็เหมือนกันก็เคยละเคยถูกให้ออกจากราชการและไอ้ วิษณุก็มาบอกว่าเฮ้ยไม่ผิดปลดเอออ่า ออกแล้วนะยกแล้วนะครับใครไปฆ่าคนตายเนี่ยนะได้รับพระราชทานอภัยโทษนะถามว่ายังมีความผิดฆ่าคนตายไหม มันก็มีความผิดแต่ได้ยกโทษเท่านั้นเองต้องคิดให้เป็น
เห็นว่าท่านส่งทนายไปยื่นตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพัชรวาทด้วยใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ส่งทนายไปทนายทนายผมมันความรู้ดี มันต้องการความเป็นธรรมให้เกิดแก่สังคมถ้าไม่ตรวจสอบเลขาธิการเสนอไปคุณเศรษฐาเสนอไปเดี๋ยวติดคุกนะทำไมเขาถึงให้ตรวจสอบอย่างถูกต้องอ่ะคือเวลาเขาส่งเขาส่งคำสั่งทั้งถูกปลดออกใช่ไหมคำสั่งทั้ง ยกโทษให้ไปให้ไปพิจารณาใช่ไหมเขาไม่ได้ปกปิดความจริงเลยว่าเอ้ยเอาปลดออกไปคุณไปพิจารณาเดี๋ยวคุณก็ผิดทิศผิดทางใช่ไหมนี่เวลาเขาให้เขาก็ให้เขาได้จริงไปหมดนะมีถูกปลดออกนะมียกโทษนะถูกไหมแล้วคุณไปพิจารณากันเองดิเพื่ออะไรก็เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชน ไม่เอาคนที่ขัดรัฐธรรมนูญไปเป็น รัฐมนตรีเหมือนสมัยแต่ก่อนศิระเป็นไงตรวจสอบกันไง ต้องเสรีมาตรวจสอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างนี้บอกตรวจสอบไม่ผิดนะเดี๋ยวผมจะตรวจสอบต่อให้ เพื่อประโยชน์ของประชาชนคุณอยากได้ ไอ้คนที่ขาดคุณสมบัติเหรอ
คือถ้ารัฐบาลคุณเศรษฐายังดันคุณพัชรวาทขึ้นไป อาจจะถึงขั้นติดคุกได้ ย้ำถึงขั้นติดคุกเลย
ก็ไม่รู้เดี๋ยวถ้าส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าขาดคุณสมบัตินะ เลขากรมก็ดีนายกก็ดีคุณวิษณุก็ดีคุณวิษณุไม่ใช่มาเสนอความเห็นในฐานะวิษณุนะ ตอนนี้คุณยังเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายอยู่นะคุณมาเสนอความคิดอย่างนี้นะ แล้วเขาปฏิบัติตามนี้นะ คุณต้องเอี่ยวด้วยเข้าใจไหมก็ต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมันถึงจะสิ้นสุด ตอนนี้จะบอกนั่นไม่นี่เอาคุณเสนอไปที่คุณไปดูอัยการดิ คุณไปหาอัยการสูงสุดเลย เมื่อคราวที่เราเสนอโปรดเกล้าอัยการไปร้อยคนมีถูกทักท้วงไปคนทั้งร้อยคนไม่ได้โปรดเกล้าเลยเพราะมีถูกทักท้วงอยู่หนึ่งคนเดี๋ยวนี้อัยการชุดนั้นยังต้องอะไรรักษาราชการแทนอยู่ตลอดเวลา ถ้าคิดไปนายนี้เป็นอัยการไปรักษาราชการพอเกษียณไปก็นายนี้มันไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ถ้าเป็นตำรวจทหารเป็นรองผู้จัดการเนี่ยรักษาการผู้จัดการแต่พอเกษียณไม่ได้เป็นผู้จัดการมันไม่ได้เป็นพลตำรวจโทนะ มันก็เป็นแค่พลตรีอย่างนี้เห็น
กรณีคุณพิชิตชื่นบานค่ะ
ก็ดีคุณวิชิตขึ้นมาเขาบอกเขายังไม่ได้โดนคำพิพากษาเขาว่าเขา เอาซุกขนมไปเขาหมิ่นศาล คนละเรื่องกันก็เรื่องเขาเราก็ยังไม่ได้ตรวจสอบนะเพราะไม่เป็นหน้าที่ของ ของเลขากรมเขาทีใช่ไหมฮะ
แล้วกรณีที่คุณเสรีพิศุทธ์ลาออกเนี่ยยังร่วมรัฐบาลอยู่ไหมคะ
ก็ยังร่วมอยู่ไง
ยังร่วมอยู่
ก็ยังร่วมอยู่ก็ตอนนี้ก็เป็น
ไม่ได้ถอดใจ
มามาถอดใจทำไมผมเข้มแข็งกับพวกคุณเยอะแยะ
หมายถึงว่าเป็นพรรคร่วมเดียวกันนะคะการไปยื่นตรวจสอบคุณสมบัติกันเงี้ยค่ะจะเป็นการขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลเดียวกันไหมคะ
ไม่เกี่ยวเลยว่าเกี่ยวอะไรกับพัชรวาทล่ะเกี่ยวอะไรพลังประชารัฐล่ะ
เป็นพรรคร่วมเดียวกันค่ะกับเพื่อไทยกับท่านเสรีพิศุทธ์
นี่ผมผมผมอยู่แปดแปดพรรคนี่เองผมอยู่แปดพรรคเนี่ยก้าวไกล เพื่อไทยประชาชาติเสรีรวมไทยเป็นธรรม อะไรอยู่แค่นี้ผมไม่ได้ไปอยู่พวกนั้นด้วยนะ
อ๋อแสดงว่าเราจะเป็นฝ่ายค้าน หรือยังไงคะ
ไม่ใช่
เพราะว่าฝั่งก้าวไกลเขาไม่ได้ร่วม
เอาเนี่ยยังยัง
รัฐบาลกับเพื่อไทย
ยังก็คิดไม่เคยเป็นเลย ผมไม่ได้เกี่ยวนี่อนุธงอนุทิน พลังประชารัฐพัชรวาทอะไรไม่เกี่ยวผมนี่
ไม่ใช่สิบเอ็ดพรรคร่วมรัฐบาลใหม่นี่เหรอคะ
ไม่ใช่ดิผมอยู่แค่นี้เองแปดพรรคนี่แล้วผมก็หนุนเพื่อไทยหนุนเพื่อไทยแค่นี้เอง
อืม
อ๋อ
ท่านเสรีกำลังจะบอกว่าท่านเสรีอยู่สนับสนุนเพื่อไทยให้ตั้งรัฐบาลแต่ว่าไม่ได้ร่วม
เออ
แต่ไม่ได้ร่วมรัฐบาล
รัฐบาลกับ พรรคสองลุงหรือหรือภูมิใจไทยด้วย
ก็ผมไม่ได้ร่วมนี่ร่วมที่ไหนแล้ว
วันนั้นท่านเสรีไปนั่งแถลงอยู่กับ
ก็เลย
แบบ
เข้าใจว่าเป็นสิบเอ็ดพรรคร่วม
สิบเอ็ดพรรคอะค่ะ
ก็แถลงเสร็จก็ก็แถลงเพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไงผมไม่ได้ไปจัดอะไรเขานี่
วันนี้
เนี่ยคนวิเคราะห์ว่าท่านเสรีอาจจะน้อยใจด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
น้อยใจที่ไม่ได้
เนี่ยนะ
น้อยใจ
ตำแหน่งรัฐมนตรี
พอโทผมเนี่ยนะผมจะบอกให้ประสบการณ์ผมมันเยอะไง ตอนทำ เอ็ม โอ ยู ไอ้ไอ้ก้าวไกลก็ทำแต่เรื่องสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าไอ้เกณฑ์ทหารนี่มันเรื่องนโยบายไม่ใช่เรื่อง เอ็ม โอ ยู ผมพูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องผมก็พูดไปนี่คุณจะเขียน เอ็ม โอ ยู เอานโยบายคุณมาผูกมัดผมให้ให้เห็นด้วยเหรอมันก็เปล่าครับอย่างนี้แล้วพูดไปเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันผมก็เสนอว่าเนี่ยคุณบ้านเมืองยังต้องมีกฎหมายนะเพื่อเป็นหลักในการปกครองถูกไหมต้องมีรัฐธรรมนูญมีพรบประกอบรัฐธรรมนูญมีกฎหมายแพ่งอาญากฎหมายลูกต่างๆเยอะแยะเลยเพื่อให้คนอยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่คิดชั่วไม่คิดความผิด แต่ในการบริหารบ้านเมืองนี้ นี่รัฐบาลนะนี่ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม นี่ประชาชนเจ็ดสิบล้านคน คุณจะทำงานร่วมกันเนี่ยคุณมีอะไรมายึดโยงกันบ้างตอบสิไม่มีไปคนละทิศคนละทางประเทศมันถึงได้อย่างนี้ไง ผมก็เสนอว่า ยังต้องมีอุดมการณ์ในการทำงานร่วมกันอุดมการณ์อะไร ขยันประหยัดซื่อสัตย์เสียสละพึ่งตนเองแล้วก็ร่วมมือกัน ต่อไปนี้คนในชาติต้องขยันนะต้องประหยัดนะต้องซื่อสัตย์นะ นี่เวลาจะทำงาน เฮ้ยใครจะทำนู่นทำนี่เอ๊ะ ทำไมไม่ขยันล่ะ ทำไมไม่ประหยัดล่ะซื้อเรือดำน้ำไปไหม จะซื้อเรือรบไปทำไม กองทัพไม่ได้รบกันหน่อยจะซื้อไปไหมประเทศชาติประชาชนไม่มีจะกิน เมื่อประหยัดก็ต้องประหยัดแต่ถ้าไม่มีอะไรทุกคนก็จะโกย กองทัพก็จะโกยบกก็โกยเรือก็โกยข้าราชการกระทรวงนั้นก็โกยงบประมาณไปหมดไม่ถึงประชาชน คุณต้องรู้ว่าระบบรัฐบาลมันพังเพราะอย่างเงี้ยนะเพราะคุณไม่มีอุดมการณ์ทำงานร่วมกัน ทุกคนก็แย่งแต่จะเอาใช่ไหมไม่รู้จักพอนะเอางบประมาณไปหมดเต็มที่ นะใครเสียงมากคนนั้นชนะใครมีวุฒิคนนั้นชนะ พระโถนะแล้วมันจะประชาชนกินแกบอยู่งี้ดิ นะแล้วบอกให้มีอุดมการณ์ไม่มีใครเก็ตเลยสักคนนะไม่มีใครรู้เรื่องสักคนปัจจุบันเนี่ยย้อนกลับไปไม่รู้กี่นายกแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรตรงนี้แนะก็ยังไม่รู้เรื่อง
การออกไปจากการเป็นสสจะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วลงพื้นที่เพื่อเตรียมเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างที่ให้เหตุผลนะคะ มองว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ไม่ยาวใช่ไหมคะ
ไม่ผมไม่ไม่ไม่ยุ่งกับเขาหรอกคุณจะต้องเข้าใจปรัชญาในการพัฒนาเนี่ย จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อนจะเราไปทำอะไรตัวเราต้องพร้อมแล้วก่อนไม่ตัวเราแม่งยังสกปรกเฮงซวยแล้วจะไปพัฒนาเขาไม่มีทางหรอกไอ้ไอ้นักแบดชายที่ชนะเนี่ยมันเริ่มเริ่มเล่นแบดตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เด็กเลยไอ้รัชนกก็ตั้งแต่เด็กมันถึงเป็นแชมป์โลกได้ ถ้ามันแก่แล้วมันเล่นมันจะเป็นแชมป์โลกได้ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องเตรียมตัวนาน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่พี่ออกมาเตรียมพรรคอะไรพี่ก็ต้องเตรียมตัวไงไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วจะไปเลือกตั้งมันจะไปได้ยังไงเงินเราก็สู้เขาไม่ได้
มองรัฐบาลชุดเพื่อไทยแล้วก็ สิบเอ็ด พรรครวมจากทั้งสลายขั้วอะไรต่างๆ จะอยู่ยืดไหมคะ
เนี่ยนะ
ดูแล้วมันจะไปกันได้แค่ไหน
คุณก็ดูเธอแต่ละคนเป็นยังไง นั่นแหละ นะก็มองเห็นเห็นกันอยู่เป็น
จะมีอะไรให้สะดุดไหมคะสำหรับรัฐบาลชุดนี้
คือตอนนี้รัฐบาลมันก็เสียงข้างมากเสียงตั้งสามร้อยกว่าใช่ไหมเหลือก้าวไกลร้อยสี่สิบเก้า เหลือเป็นธรรมหนึ่งใช่ไหมประชาธิปัตย์ก็ยังลูกพีลูกคนจะจะโอนย้ายจะอะไรวะก็ยังไม่รู้ใช่ไหม ถูกขับเคไม่ขับใครจะขับใครก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นได้ร้อยห้าสิบกว่าร้อยหกร้อยเจ็ดสิบไอ้นั่นมันสามร้อย เท่าไหร่เจ็ดสิบนะมันยังต่างกันเยอะ ยกมือยกมือก็แพ้ทั้งนั้นก็ชนะแต่ว่าถ้าไม่อายประชาชนก็ว่าไป นะเพราะเวลา ใครทุจริตโกงกันก็ต้องมาเปิดเผยมึงไม่อายกันให้มันรู้ไปดิ
อืมเพราะว่าเรื่องทุจริตอ่ะมันจะมาตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยตั้งแต่คุณยิ่งยิ่งลักษณ์ล่าสุดเนี่ยแล้วรัฐบาลเพื่อไทยเศรษฐาเนี่ยเราคิดว่ายังไงคะ
ถ้ามองไปเนี่ยนะอย่างที่บอกไว้ว่าตอนนี้เพื่อไทยไม่ได้ไม่ได้เอาแค่ แค่พรรคสองลุงมาใช้นะมันไปเอาประยุทธ์มาใช้นู่นจะเห็นไหมประยุทธ์เอาเสียงสวโหวตให้แล้วเสร็จแล้วคุณเศรษฐาก็ไปหาประยุทธ์คุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งคุยกันอะไรรู้ไหมผมก็ไม่รู้หรอกแต่สิ่งที่จะคุยกันก็คือมึงทำได้ไงวะ
อืม
นะเขาปฏิวัติมึงแล้วมึงก็ไปคุยกับเขาเฉยเลยนะมันต้องมีการสมยอมข้อตกลงอะไร
อืม
บางสิ่งบางอย่างใช่ไหมที่ประยุทธ์นะผิดพลาด นะถ้าเป็น เสรีพิศุทธ์ขึ้นมาประยุทธ์ก็ไม่มีแผ่นดินอยู่แต่พอเศรษฐามาประยุทธ์ยิ้มย่องเลย
คือคือตรงนี้ที่ที่เรารับไม่ได้เลยใช่ไหมที่การไปพบกัน
นะ
ท่านรับไม่ได้ใช่ไหมที่ไปพบกัน
ก็นี่มันตกลงกันอย่างเงี้ยจริงไหมเราตกลงกันหักหลังประชาชนกันเนี่ยนะ
ถ้าถ้าเป็นแบบการไปคุยกับคุณประยุทธ์นี่ถือว่าเป็นการหักหลังประชาชน
นะนะ พรรคพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยอืมหักหลังประชาชน
ใช่ไหมเศรษฐาก็ชี้ไปนู่นก็ไปชี้ไปนี่ก็ไป จัดรัฐมนตรีเศรษฐารู้จักใครอ่ะ
อืม
มองว่าจะเป็นหุ่นเชิดไหมครับ
นอมินีหุ่นเชิด
อ่ะเขาไม่รู้เหรอตัวเหรอ
อืม แล้วแล้วใครเป็นคนชักใยเบื้องหลัง
แม้คุณก็รู้เจ้าของพรรคเขาก็ชักเลย
อยู่โรงพยาบาล
เออ
มันทำให้เราเสียใจไหมคะที่เราช่วยเพื่อไทยตั้งแต่แรก
ตั้งใจมา
ไม่หรอกคือผมรู้จักคุณทักษิณมานาน ตอนผมเป็นผู้ช่วยอธิบดีตำรวจนะตอนเป็นผู้จัดการสอบสวนกลางนะไอ้ออฟพี่คุณหญิงอ้อเนี่ย เป็นผู้ช่วยผู้ช่วยแล้วต้องเป็นรองหรือเป็นผู้จัดการ ไอ้ออฟเห็นมาเห็นมายุ่งการเมืองไหมมันก็กินเสเพมันไปเรื่อยๆนะไอ้เพียวพันธ์น่ะ เพราะฉะนั้นตอนผม เป็นผู้จัดการผมก็ด่ามันทุกวันน่ะนะเกเรไม่มาทำงานอะไรต่างๆแต่เราเป็นผู้ชาแบบว่าไม่ใช่ว่า เฮ้ยเป็นนายพลด้วยกันมันจะไปลงโทษเหมือนเด็กมันก็ยังไง ก็ด่าอบรมทุกวัน เดี๋ยวผมขึ้นเป็นผู้ช่วยอธิบดีเขาก็ขึ้นเป็นรองผู้จัดการสอบสวนกลาง ผมเป็นผู้ช่วยอธิบดีเขาเป็นผู้จัดการสอบสวนกลาง ผมเป็นผู้ช่วยอธิบดีเขาก็เป็นผู้ช่วยอธิบดี ผมเป็นผู้ช่วยอธิบดีเขาก็ข้ามไปเป็น รองผบตร นะ ในสมัยคุณทักษิณเรืองอำนาจ ผมก็เลยฟ้องคุณทักษิณ กับรัฐมนตรีทั้งหมด นะปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ก็มีคนส่งไอ้วงกฎรุ่นเข้ามาเจรจากับผม นะ ขอให้ถอนฟ้องได้ไหมเดี๋ยวจะตั้งผมเป็นผบตรก่อน เข้าใจไหมเนี่ยพวกพวกคุณไม่ค่อยทันรู้เรื่องหรอก นะ อ้าวเราก็ถอนฟ้องให้ นะ คุณทักษิณยังไม่ทันตั้งผมเลย ถูกปฏิวัติซะก่อน บิ๊กบังปฏิวัติแล้วก็เลยไม่ได้กลับประเทศ นะมันมีทั้งนั้นนะ นะ ผมเป็นผบตรคุณหญิงอ้อก็ขอคน นายกยิ่งลักษณ์ก็ขอคนผมก็ตั้งให้หมดอ่ะ นี่คือเสรีพิศุทธ์ที่ ใจกว้างแต่ชวนขอก็ตั้งให้ ผู้การตรังอ่ะ สุเทพขอผู้จัดการภาคแปดก็ตั้งให้ อภิสิทธิ์ขอใครไม่รู้จำไม่ได้ก็ตั้งให้ นะนี่คือเสรีพิศุทธ์นะ
มองเรื่อง
ไม่เคยยึกยึกอย่างนี้หรอกนะ ไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยอะไรกับใคร
มองเรื่องการลาออกของคุณหมอชลน่านยังไงบ้างครับเป็นการรับผิดชอบ ต่อคำพูดตัวเองไหมครับ
เอาก็ก็ดีเมื่อเพื่อพูดแล้วก็รับผิดชอบก็โอเค ก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนไปได้ตำแหน่งรัฐมนตรีก็ยังอยู่นี่ใช่ไหม นะ เดี๋ยวพอเปลี่ยนเลือกหัวหน้าพรรคใหม่ สมมติได้หัวหน้าพรรคใหม่ คุณโจน่านก็ไปเป็นอะไรก็ได้เป็นประธานที่ปรึกษาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรก็ได้ไม่เห็นมันเสียหายอะไรนี่ใช่ไหม
จะช่วยลดแรงกดดันต่อสังคมได้ไหมครับที่มีต่อพรรคเพื่อไทย
ไม่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องคืออันนั้นมันเป็น คำพูดมันชัดเจนนะมันไม่ใช่ เรื่อง เรื่องที่พูดหาเสียงธรรมดา ใช่ไหมบางทีเรื่องหาเสียงก็หาเสียง ไอ้ที่เลือกคำมั่นสัญญาก็สัญญานโยบายก็คือนโยบายต้องแยกจากกันต้องเข้าใจ ไอ้ไอ้ไอ้ภาษาเหล่านี้
ท่านเสรีมีอะไรอยากเตือนเพื่อไทยไหมคะในการเดินหน้าตั้งรัฐบาลรอบนี้
ไม่เตือนหรอกเตือนทำไม ใครก็มาฟัง
เพราะว่าเห็นท่านดูแล้วว่าทางหน้าตาครม.ก็ยังดูแบบว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ปล่อยเขาไปเถอะ ใช่ไหมเราอยู่ของเราเดี๋ยวเราเราทำหน้าที่เราเดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่นนะ ดีกว่า
สถานการณ์การเมืองตอนนี้อยากให้ท่านพูดสักประโยคนึงค่ะว่ายังไงฝากคิดฝากให้คิด
คือเรื่องการเมืองเป็นเรื่องสำคัญ เราจะเลือกคนมาเป็นตัวแทน ให้ ให้ทำหน้าที่นะไม่จะเป็นสส ซึ่งเป็นตัวแทนประชาชน อะไรก็ตามหรือจะเป็นรัฐมนตรีก็ต้องเลือกคนดีหน่อยเขาให้เลือกคนดีเป็นผู้แทน ใช่ไหมไม่ใช่เลือกใครก็ได้ถ้าตราบใดที่พี่น้องประชาชนยังตกเป็นเบี้ยล่างให้เขาซื้อกันอยู่เนี่ยนะ คุณไม่มีทางที่จะได้สสที่ดีทางการเมืองที่ดีหรอกประเทศชาติมันจะหมุนอยู่เงี้ย นะไม่ออกจากวังวนนี้ไม่ได้หรอกนะ
ครับ
ท่านเสรีเห็นล่าสุดที่ศิระเขาจัดจุด
จุด
จุดประทัดใหญ่
ประทัด
จุดประทัด
ชุดใหญ่
ดีใจแล้วลาออก
ฉลองมีคนลาออก
บอกมีคนลาออกค่ะเลยจุดประทัดให้
ไอเนี่ยปากหมาเดี๋ยวมันก็โดนอีกนี่ก็โดนไปโดนไปโดนอีกคดีแล้วเนี่ยทนายผมยังไม่ได้เขียนฟ้องเลยนะ
จุดประทัดแบบนี้ก็ตัดสินใจให้
ผมยังไม่เห็นไอ้จุดประทัดมันก็จุดไปเถอะนะ
อันที่ที่จะฟ้องนั่นคือที่ทนายจะฟ้องเพิ่มเติมเรื่องอะไรคะ
เรื่องใหม่จำไม่ค่อยได้มันเยอะเลยเนี่ย บุ้งเบิ้งโดนทั้งนั้น นะมีประมาทบ้างค้ามนุษย์บ้าง ไอ้หมูหมาที่ทะลึ่งกับผมก็โดนหมดนะนี่มันก็ติดคุกนะนะ นี่ถูกถอดแล้วยังไม่รู้เรื่องเหรอยังไม่รู้เลยถูกผมถอดเนี่ยนะ นะเจ็บอยู่ในอกแค้นอยู่ในใจนะตลอดทั้งชีวิตนะ
คุณศิระได้ใช้เงินคืนกกตเรื่องเลือกตั้งเรียบร้อยหรือยังไม่รู้
ไม่รู้ฝากไปถามหน่อยใช้จ่ายเงินกกตคืนหรือยังให้เงินเดือนเดือนทั้งหมดนะใช่ไหม นะเดี๋ยวก็ติดคุกอยู่เดียว นะ จะได้ศาลมันช้านะ
ขอบคุณครับ
ก็เนี่ยนักโทษทั้งนั้น นะแล้วแม่งพื้นฐานมันเป็นยังไง นักโทษมันจะให้มันคิดดีแบบเรามันคิดคิดไม่เป็นหรอก ใช่ไหม